สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 เมษายนนะครับพ.ศ. 2563 ผมและทีมงานนะครับ ก็มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงนะครับ ให้กับน้าชุมพลนะครับ อยู่บ้านหนองด่านนะครับ หมู่ที่ 8 ตำบลหนองผักนาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณนะครับ ปั๊ม submerse ที่เราลงไปนี้เป็นตัว 2,200 วัตต์ ให้น้ำอยู่ที่ 17 คิวนะครับ ส่งได้สูง 120 เมตรนะครับ ท่อที่เราหย่อนลงไปทั้งหมด 14 ท่อน ท่อ 2 นิ้วนะครับ ระดับน้ำเขตพื้นที่นี้อยู่ที่ประมาณ 40 เมตรนะครับ น้ำก็ จะเป็นพื้นเดียวกัน แต่ตอนนี้แดดไม่ดีนะครับ แดดที่ได้ตอนนี้ไม่ดีก็น้ำก็ออกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยว่าทำไมน้ำออกได้แค่นี้ เพราะว่า ระดับแสงแดดมันไม่มีครับ ฝนมันจะลงแล้วครับน่าจะต้อนรับสงกรานต์แล้วครับ เมื่อวานนี้ก็
ใช่เมื่อวานก็ลงมาแล้ว
ไม่มี ใช่เมื่อวานก็ตกครับ ผมไปทำที่อุทัยตก ครับ
นี่ก็ตก กำลังทำเลย
ส่วน ตู้ควบคุมตัวนี้ก็เป็นระบบ AC/DC นะครับ ตัวนี้ สามารถใช้ได้ทั้งโซลาร์เซลล์และก็ทั้งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ รองรับกระแสไฟฟ้าตกได้ตั้งแต่ 190 โวลต์ลงไปนะครับ ไม่ไหม้นะครับ ถ้าเป็น submerse ทั่วๆไปที่ใช้กันอยู่นี่ระดับ 190 ลงไปนี่ก็ไม่ได้แล้วครับไหม้แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้สบายๆนะครับ ตัวสีแดงขวามือนั่นก็เป็นเสิร์ชกันฟ้านะครับ แสงมันไม่ได้ครับ ผมก็จะถ่ายใกล้ๆก็ไม่เห็นนี่ครับ ส่วนทางซ้ายมือนี่ก็เป็น เบรกเกอร์ที่ใช้กับไฟฟ้านะครับ แล้วก็สายกาวนะครับ สายกาวผมจะมีสายกาวหนึ่งเส้น แล้วผมก็จะใส่กันดูดที่เป็นตัวโครงนี่นะครับ ที่เป็นสาย เขียวเหลืองนะครับ เส้นนี้ ผมก็จะใส่แท่งกาวลงให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวกันดูดนี่ก็ลงแท่งกาวอีกหนึ่งตัวนะครับ ดูสายกาวนะครับ ผมสายกาวนี่นะครับ สายกาวเห็นไหมครับสองเส้นนะครับ มีทั้งกันดูดแล้วก็ลงกันย้อนนะครับ ผมลงไปให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ safe ไว้ให้หมดนะครับ กล่องก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับโดยโครงสร้างทาง ลูกค้าเราทำไว้ให้นะครับ กล่องด้านหลังเจาะระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าเวลาช่วงใช้งานก็จะมีความร้อนนะครับ ผมก็จะระบายความร้อนให้ ครับแผงก็10 แผงนะครับ330 วัตต์ เราจะเอาแดดมาลองกันไม่ได้นะครับ วันนี้แดดได้ประมาณนี้นะครับ
ไม่มีแดด
ไม่มีแดดเลยนะครับ แต่รับประกันนะครับ มีแดดเมื่อไหร่น้ำออกแรงแน่นอน ผมรับประกันนะครับ นี่นะครับ น้าชุมพลที่สนับสนุนผลงานนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ โดยการแนะนำจากพี่วาลีและพี่สัมพันธ์นะครับ เป็นผู้ดูแลเราทุกที่ทุกงานเลยที่มาในเขตนี้นะครับ เราก็จะไม่ทำให้ลูกค้าเราผิดหวังนะครับ ถ้าหากลูกค้าของเรานะครับ ที่ใช้ของเราอยู่ ถ้าหากว่าสินค้าท่านมีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงก็โทรแจ้งมาทางร้านเรานะครับ ประกันยังมีอยู่ให้นะครับ เดี๋ยวผมนี่นะครับ ผู้บรรยายนี่นะครับ จะวิ่งดูแลท่านเองนะครับ ยังไงก็บอกมาว่าอยู่โซนไหนของใครอะไรยังไงนะครับ ผมจะดูแลท่านเองนะครับ เราอยู่กันแบบพี่น้องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปลงอีกนะครับ ไปหาลูกค้าเรานะครับ ไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าติดตามเราใน Facebook ก็มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าดูเราใน YouTube ก็โซลาร์เซลล์มังกรฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบ กับน้าชุมพลเลยนะครับ กับน้ำไหลอ่อยๆนะครับ กับแดดไม่ค่อยดีนะครับ
ไม่มีแดดแล้ว
ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ